เริ่มจากแม่สุดสวยคนนี้ก่อน พี่แพทณปภาครับพี่เดียครับผม
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงหลายคนเนี่ยก็จำได้ว่ามันมีช่วงที่เราสับสนเนาะทั้งเรื่องว่าตกลงตรวจแล้วเป็นหรือไม่เป็นโควิดกันแน่ เพราะว่าตรวจต้องสี่ห้า
ใช่
ครั้งอะคุณผู้ชม
ค่ะ
สุดท้ายปลายทางนี่แหละก็รู้แล้วนะว่าจากที่บอกว่าพบเชื้อน้อยๆ ก็คือไม่มีเชื้อและปลายทางสุดท้ายก็คือไม่เป็นโควิด อันนี้ก็โล่งใจกันไปเปราะหนึ่งนะฮะแต่หลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ย
อืม
พี่แพทไม่ติดน้องเรซซิ่งไม่ติดก็น่าจะโอเคแล้วหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นห่วงมากกว่านั้นด้วยนะ
ค่ะ เป็นห่วงมากกว่านั้นแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ นอกจากแพทกับเรสไม่ติดเชื้อแล้ว แต่เพื่อความไม่ประมาทแพทกักตัว สิบสี่ วันนะ คุณผู้ชมนี่แหละตามที่เธอลงแล้วเธอก็เขียนแบบนี้นะคะ
อืม
คือทีมวันบันเทิงอะค่ะมีโอกาสได้คุยกับแพท แพทบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าตอนที่เธอทราบเนี่ยว่าผลตรวจออกมาเป็นบวก สิ่งแรกที่คิดถึงไม่ใช่ชีวิตของตัวเอง แต่ว่าเป็นชีวิตของคนรอบข้างที่ใกล้ชิดกับเธอ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากแพทค่ะ
คือในช่วงวันนั้นเนี่ยที่เรารู้เนี่ยหนึ่งเลยคือที่ห่วงที่สุดคือเพื่อนร่วมงานที่จะต้องมีผลกระทบกับเหตุการณ์ครั้งนี้คือเราๆสามสิบคนเราจะทำยังไงแล้วเอ๊ะแล้วผลเราตกลงใช่หรือไม่ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีอยู่แล้วเคสที่เราเห็นกันทั่วไปว่าตกลงแล้วตรวจเป็นเดี๋ยวก็ไม่เป็นซึ่งเราก็อยากให้ make sure ว่าเออเป็นจริงๆนะเราเป็นจริงๆนะคนรอบตัวเราเขาจะได้ทำตัวถูกทีนี้ในช่วงตอนนั้นเนี่ยที่ห่วงที่สุดคือเพื่อนร่วมงานที่แพทจะต้องแจ้งรายการที่แพทจะต้องแจ้งเพื่อให้คนที่อยู่ในวงหนึ่งเนี่ยที่ใกล้ชิดแพทเนี่ยเขากักตัวเขาดูแลตัวเองแล้วพออ่ะวันวันพุธแพทก็ออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะแพทไม่เคยติดเชื้อนั่นคือสาเหตุว่าทำไมแพทถึงตรวจเยอะตรวจแยะข้อมูลแน่นไปหมด
โอ้โหคุณผู้ชม
เออ
คือเข้าใจเลยแบบนี้
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ตัวเองไง เพราะว่าแพทเนี่ยมีการเดินทางไปถ่ายรายการไปอัดรายการ
เออเออเออ
มันมีคนที่ต้องใกล้ชิดกับเธอ คือเป็นความเสี่ยงหนึ่งเนี่ย
อืม
หลายคนมาก
ถูกต้องเพราะว่าหนึ่งที่ก็มีทีมงานมีคนเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะมากกว่า ห้าหก คนแน่ๆบางที่เป็นสิบคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างที่น่าสนใจนะเพราะว่าพี่แพทเนี่ยพอรู้ปั๊บเขาจะรีบดูแลตัวเองเพื่อเอื้อไปถึงคนอื่นว่าคนอื่นน่ะจะต้องดูแลด้วยหรือเปล่ามีปัญหาหรือเปล่านะฮะก็เลยเข้าใจนะว่าบางทีแล้วไทม์ไลน์ของเราเนี่ยถ้ามันเยอะมากๆมันก็ยิ่งวุ่นวาย
ใช่ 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 แล้วคือแพทอะ
จำกัดได้ก็ดีเหมือนกันนะ
แพทเขาบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชม นอกจากว่าเขาเนี่ยไปทำงานแล้วเขายังต้องเจอแบบอ่ะพิธีกรที่ร่วมกันตากล้องทีมงานอะไรแบบนี้อีกเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
คนในบ้านน่ะเลสซิ่งเอยพี่น้องต่างๆหลานอะไรอย่างนี้อีกนะคะ
เออ ฮะ
ที่จะต้องใกล้ชิดมีอีกเยอะแพทเขาก็เลยเป็นห่วงทุกคนมากคุณผู้ชม พอรู้ว่าเอ๊ะมีผลออกมาติดเชื้อรีบขับรถไปเลยคุณพยายามจะมุ่งไปหาแบบแต่ละที่ว่าฉันจะต้องทำยังไงฉันจะต้องทำยังไงต่อแยกตัวเองออกมาก่อนอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาทำคุณผู้ชม
ครับ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแหมมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอะเนาะว่าแบบเอ๊ะผลตรวจมันเป็นยังไงนะตอนแรกบอกว่าติดสุดท้ายแล้วไม่ติดอะตรวจเพิ่มอีกหลายทีอ๋อไม่ติด
เออ จริง อ่า ก็ถือว่าโล่งใจแหละ
ค่ะ
แต่ผมมองว่าอันนี้มันคือการแสดงออกให้เห็นว่าประชาชนหลายคนเนี่ยคือรับผิดชอบตัวเองหนักมากจริงๆนะพอรู้แล้วว่าเป็นอย่างไรก็รีบหาคำตอบให้ได้ชัดเจนที่สุดรวมถึงหลายคนคุณผู้ชมเองก็น่าจะดูแลตัวเองดีมากแล้วล่ะเป็นกำลังใจให้เราสู้กันต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมเรื่องของการทำความดีกันช่วยเหลือกันเนี่ยบางทีแล้วพอมันได้ผลตอบรับกลับมาดีเราก็มีกำลังใจเนาะอย่างเช่นคนนี้คุณผู้ชมครับคิงก่อนบ่ายครับพี่คิงก่อนบ่ายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เดินหน้าทำความดีช่วยเหลือบริจาคเงินบ้างเป็นแกนนำบ้างเช่นล่าสุดเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มนักร้องนักดนตรีที่ทำอาชีพนี้แล้วตอนนี้มันทำไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แดนเซอร์รถแห่ลิเกเนี่ยทำแบบนี้ฮะเป็นการกระบอกเสียงให้ที่บ้านเกิดตัวเองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับทำอะไรบ้างประสานงานนู่นนี่นั่นจนสามารถได้ข้าวสารอาหารแห้งจากผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนำไปแจกจ่ายรวมถึงด้านอื่นๆด้วยเช่นประสานงานหาเตียงจากโรงพยาบาลสนามได้อะไรแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมดูการช่วยเหลือของเขาเหมือนจะไม่ธรรมดา เมื่อสักครู่นี้ภาพที่ใส่เสื้อเอวลอยสีเขียวขออีกทีได้ไหมคะ
ครับ น่ามานี่
ที่มีอันเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นการ entertain ด้วยใช่ไหมคะ
ตอนแรกผมก็เอ๊ะเขาอยู่ไหนเขาเป็นคนถ่ายภาพหรือเปล่า
ดิฉันนึกว่า เอ๊ะ หรือว่าถ่ายรายการแล้ววิ่งมาก็ไม่ใช่อยู่ที่ประจวบแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่เป็นการเหมือนกับคุณผู้ชมเห็นไหม
เออ
คือเขารู้ว่าอ่ะตัวเองคือคิงก่อนบ่ายอะ
เออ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 
คือมีความแบบว่าเป็นนัก entertainer อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยช่วยเหลือแล้วเราก็อยากให้เขาได้จิตใจที่แบบเอออารมณ์ดีกลับไปด้วย
อ่ะก็จริง
แล้วด้วยความที่ช่วยเหลือพี่น้องบ้านเกิดตัวเองแบบนี้แหละคุณผู้ชม จนเทศบาลเมืองประจวบค่ะ เล็งเห็นถึงความสามารถนี่คุณผู้ชม
นี่นี่
ภาพนี้พี่คิงเนี่ยคือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
โอ้โห
ตัวเองก็เลยโพสต์ภาพขณะที่เข้าไปรับมอบหนังสือแต่งตั้งแบบนี้ค่ะ
โอ้โหปรบมือดีใจกับเขาจริงๆนี่คือชุดนี้คือคนเดียวกันกับเมื่อกี้นะคุณผู้ชมฮะแต่ก็ตามกาลเทศะตามกาลเวลาของมันนะนะเจ้าตัวครับเผยกับทีมงานวันบันเทิงของเราว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าล่าสุดเนี่ยหลังรับตำแหน่งก็เริ่มงานแรกเลยอยากรู้ไหมฮะว่าเขาทำอะไรอย่างไรแล้วตำแหน่งนี้ได้มาอย่างไรลองไปฟังครับ
ค่ะ
เทศบาลเมืองประจวบก็มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีคนใหม่เขาก็เหมือนแบบว่าอยากให้เราไปช่วยไปสร้างชื่อเสียงไปสร้างภาพลักษณ์ให้กับเทศบาลและในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเชิญชวนคนมาท่องเที่ยวเวลามีงานต่างๆเราได้ให้แนวคำปรึกษาคือเราไม่ใช่นักการเมืองเราไม่ได้รับเงินเดือนเบื้องต้นน่ะทางจังหวัดก็มีคำสั่งให้เทศบาลเนี่ยจัดศูนย์พักคอยก่อนที่จะส่งไปโรงพยาบาลสนามเราก็มาหาข้อมูลตรงนี้ว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยเทศบาลคงมีมีพื้นที่แล้วแต่สิ่งที่จะไป support ในตรงนั้นอีกต้องมีอะไรเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วถังออกซิเจนสำหรับช่วยหายใจรถที่จะต้องวิ่งจากศูนย์พักคอยมาโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ยารักษาโรคเบื้องต้นติดต่อพวกพี่ๆดาราศิลปินหรือคนที่เรารู้จักไหมที่เขาบริจาคของพวกนี้อยู่อ่ะเพื่อเอาไปให้กับเทศบาลอันนี้เป็นภาคประชาชนระดมทุนช่วยนี่ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่เราจะทำหน้าที่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเราแล้ว
ชื่นชมมากชื่นชมจริงๆคุณผู้ชมฮะคือต้องบอกว่ามันเหมือนกำลังใจแหละเนาะที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนเห็นคุณค่าตรงนี้ว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้จริงๆคืออย่างนี้อยากบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะว่าอุ๊ยทำไมบริจาคอีกแล้วนู่นนี่นั่นทำไมประชาชนต้องช่วยเหลือกันขนาดนี้ตอนนี้มันคือการแก้ปัญหานั่นแหละ
ค่ะ ใช่
ทำอะไรได้เราทำไหวเราทำไปด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
เบื่อไม่ได้อะ เบื่อไม่ได้จริงๆ
จริง
คือยังไงก็ต้องทำ เพราะว่ายังมีคนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเหลือกันไปแบบนี้แหละคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมไปที่เรื่องคุณหมอหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ
โอ้ ครับคุณผู้ชมฮะ ครับ
ตอนนี้ขอบอกต่อโครงการดีๆกันบ้างกับหนุ่มริทเรืองฤทธิ์ค่ะ เขาผุดโครงการขึ้นมานะคะ นั่นก็คือหมอริทช่วยโควิดที่ร่วมกับทีมจิตอาสา ประกาศยกระดับการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดค่ะ เป็นการดูแลแบบ Home Isolation หรือว่าการรักษาตัวที่บ้านถ้าติดโควิดนะคุณผู้ชมแบบเต็มรูปแบบเลย เพื่อช่วยผู้ป่วยที่รอรับการรักษารวมไปถึงช่วยเหลือภาครัฐ ในการดูแลผู้ป่วยให้ทั่วถึงด้วยค่ะ
ซึ่ง เออโอ้หลายคนคิดถึงหน้าแล้วเห็นแล้วหล่อมากแล้วดูคุณผู้ชมฮะความสามารถที่ไปร่ำเรียนมาเอามาใช้จริงๆผู้ป่วยในโครงการนี้นะครับจะได้รับยาอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงอาหารตามที่แพทย์ประเมินด้วยหมอฤทธิ์บอกครับว่าที่ทำโครงการนี้นะเป็นอาสาสมัครมาช่วยทั้งหมดแล้วไม่ใช่น้อยคุณผู้ชมสองร้อยกว่าคน
สุด โห
ความน่ารักอีกอย่างของหมอฤทธิ์ก็คือใช้คลินิกเสริมความงามของตัวเองที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีสองปีที่แล้วอะ
ค่ะ
มาเป็นพื้นที่ในการดำเนินงานทั้งหมดนะครับตอนนี้โครงการหมอริทช่วยโควิดเนี่ยนะฮะเปิดโครงการมาสองสัปดาห์แล้ว ก็หมื่นกว่ารายฮะ
อ
หมื่นกืว่าเคสแล้วที่ช่วยกันมาได้แล้วก็ไม่ใช่แค่รักษาแล้วก็ผ่านจบไปนะครับเป็นการรักษาแบบติดตามอาการผู้ป่วยด้วย
ม ใช่ ซึ่งการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ทำให้หมอริทเนี่ยรู้สึกว่าก็จริงๆก็เหนื่อยเหมือนกัน แล้วมันก็หนักมากค่ะ
เออ
เพราะว่าต้องคอยประสานงานเรื่องยารักษาผู้ป่วยจนถึง เจ็ดโมงเช้าทุกวันนะคุณผู้ชม หมอริทบอกแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะถ้าเกิดว่าช้าก็เท่ากับผู้ป่วยไม่มียารักษาไปฟังค่ะ
ก็เหนื่อยใจฮะทำไปก็เหนื่อยไปฮะโอ้โหแทบจะไม่ใช่คลินิกความงามแล้วตอนนี้นะฮะข้างล่างนี่ก็คือแบบ ต้องแบบเป็นที่แบบแพ็คของข้างๆเนี่ยเป็นที่รับของบริจาคไม่เหลือที่แล้วครับตอนนี้ไม่มีช่องทางส่งเคสหนักออกซิเจนต้องวิ่งเต้นเองเตียงถ้าต้องการก็ต้องบอกให้คนไข้แบบโทรรัวๆเองเราทำได้แค่จองเตียงให้ก็เหนื่อยใจก็หดหู่ใจว่าแบบมัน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 มาถึงจุดนี้ได้ยังไงมีคนไข้อยู่ตรงหน้าแต่แบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันกลายเราเป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งแหละยังทำต่อไปครับแล้วก็รอวันหนึ่งที่ตัวเลขมันลดลงครับเพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่ลดก็คงก็คงต้องมีคนที่แบบต้องการความช่วยเหลือต่อไปแบบนี้แหละสิ่งของที่ยังต้องการแหละครับที่ขาดแคลนก็จะเป็นพวกเครื่องวัดออกซิเจนครับ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็ประหลอดต้องการอยู่เป็นหลักพันแล้วตอนนี้ก็คือใครส่งบริจาคเข้ามาแล้วก็จัดแพ็คจัดแพ็คจัดแพ็คทันทีเลย
นี่คุณผู้ชมต้องชื่นชมมาก ๆ เพราะว่าฟังจากเสียงพูดคุยตอบโต้ได้มีรอยยิ้มนิดหน่อยแบบเมื่อกี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดดูสีหน้าจะรู้เลยนะว่าเหนื่อยจริง ดูออกเลยว่าหมอริททำงานหนักมากจริง
อืม
ๆ คุณผู้ชมครับ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนหรือว่าญาติๆคุณต้องการความช่วยเหลือจากโครงการนี้หมอหมอริทช่วยโควิดเนี่ยนะครับไปดูได้ครับใน Instagram ของหมอริทเองเลย rich underscore เรืองฤทธิ์นะฮะมีตัว Z ต่อท้ายด้วยนะ ลองเข้าไปดูนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เป็น ไลน์ นะครับ แอดไปได้นะครับสำคัญก็คือถ้าเกิดใครอยากช่วยเหลือบริจาคเนี่ย
ค่ะ
หมอริทบอกว่าไม่รับเป็นเงินนะครับแต่ขอเป็นของหรือว่ายาเองก็ได้ แต่ถ้าเป็นพวกอาหารแห้งเครื่องดื่มตอนนี้ปิดรับแล้วนะคือได้เยอะแล้วนะครับถามว่าของคืออะไรบ้างอย่างเช่น
ค่ะ
เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว หรือว่าประหลอดอะไรแบบนี้ขาดเป็นหลักพันนะคุณผู้ชม
อืม
สามารถไปบริจาคสิ่งของเหล่านี้ได้
ใช่ เอ็นดูหมออะแทบจะไม่ใช่คลินิกเสริมความงามแล้ว
อืม มีความเหนื่อยเบาๆ
ใช่ ก็ไม่ใช่จริงๆแหละคุณผู้ชม
โอ้โห
คือภาพเนี่ยนึกภาพตามออกเลยนะเปิดเข้าไปหน้าคลินิกคือเป็นเขียนว่าคลินิกเสริมความงาม
เออเออเออ
แต่เปิดเข้าไปทุกคนแพ็คของแพ็คแพ็คแพ็ค
อ่า โอ้เหมือนโรงงานเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ช่วยเหลือกันอันนี้ต้องชื่นชมอาสาสมัครด้วยเชื่อว่าหลายค่นก็อาจจะเป็นแฟนคลับน้องริทนี่แหละบางคนก็มาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะตอนนี้เราไหวในการช่วยเหลือวันไหนเราไม่ไหวเราก็ให้คนอื่นช่วยเหลือเราไม่ต้องอายนะสู้ๆครับ
ใช ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มาฟังเรื่องของคนไทยเคยไม่เคยแล้งน้ำใจกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวนี้นะ ก็คือเรื่องราวของพี่ต้นหอมศกุนตลา
ครับ
แต่ต้องบอกนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยเผยบอกว่าให้ความช่วยเหลือกับคนที่เดือดร้อนเนี่ยช่วยหลายคนเลยคุณผู้ชมทั้งของทั้งเงินส่งของอุปโภคบริโภคไปให้ช่วยเหลือเงินทองเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่คนเดียวบางทีแบบให้ยืมบ้างให้เลยบ้างอะไรแบบนี้
อืม ครับ โอ้ให้เงินเลย
แต่คุณผู้ชมช่วยขนาดนี้ก็โดนหักหลังไม่คืนเงินด้วยนะคะแถมโดนต่อว่ากลับมาอีก
ครับ เอา ซะงั้นเลย
งงมากอ่ะเรื่องมันเป็นยังไงพี่หอมชี้แจงหน่อยค่ะพี่
เราก็ลองวัดใจคนนะว่าแบบว่า พี่มาขอยืมตังค์หน่อยอะไรเงี้ยเราก็บอกโอเคพี่ให้ยืมนะ แล้วก็เอามาคืนด้วยแล้วเชื่อไหมไม่มีใครมาคืนหอมเลยอะตอนให้ไปอะเราอะไม่คาดหวังหรอกว่าเขาจะใช้คืนแต่เราอยากวัดใจคนแล้วก็เราก็บอกแล้วว่าโอเคเราเราช่วยครั้งนี้ครั้งเดียวนะเพราะไม่งั้นขี้เยี่ยวไม่ออกทุกคนเป็นอะไรหมดจะต้องมาลงที่เราเสมือนเราเป็นญาติแล้วพอเราอะไม่ช่วยครั้งที่สองอีกอะกลายเป็นว่าเบี่ยงเราเนี่ยแล้วใครเอาเงินฉันไปนะที่บอกว่าจะไปคลอดลูกอะห้าพันบาททุกวันเนี้ยลูกเธอโตแล้วนะเธอไม่มีน้ำใจได้ถึงฉันเลยไม่มีไม่ว่าแต่เธอควรจะทักฉันมาว่าพี่หนูไม่มีนะให้นึกถึงวันที่เธอร้องขอเธอจะเป็นจะตายเธอขอเงินฉันอะเธอนึกถึงวันนั้นบ้างวิธีการขอก็เขาก็คือหนูเป็นแฟนคลับนะหนูเป็น เอฟ ซี นะสร้างความมีบุญคุณกับเราก่อนฉันเป็น เอฟ ซี นะฉันเป็นอะไรแต่เขาจะบอกไม่เกี่ยวกันค่ะก็เลยตัดปัญหาต่อไปนี้ก็เลยไม่ให้เงินใครอีกแล้วก็จะช่วยเป็นของแล้ววิธีการช่วยก็คืออ่ะอัดคลิปมาให้รู้ว่าไม่ได้ใช่มิจฉาชีพมีตัวตนจริงๆ
อ๋อเหมือนเป็นเขียนโครงการมาก่อนก็คือแบบว่าฉันทำอะไรตกงานอะไรยังไงแล้วก็เสนอไปอย่างนี้ถึงจะ
ค่ะ ค่ะ
work แต่คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกอะพอบางทีแล้วปฏิเสธไปหลายๆครั้งเอาโดนต่อว่ากลับมามันก็ท้อเหมือนกันนะพี่ต้นหอมบอกฮะแน่นอนว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจจะพักไว้ก่อนนะแต่การช่วยเหลืออื่นๆยังคงทำต่อไปนะฮะเช่นอาจจะเปลี่ยนเป็นการมอบของให้ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเพราะว่าพี่ต้นหอมเองต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็เป็นคนที่รายได้เข้ามามันไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วแต่เขาถือว่าตัวเองยังคงมีมากกว่าคนอื่นอยู่
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
เอ่
แต่สำหรับเรื่องเงินพี่หอมบอกพอจบไม่ให้แล้ว
อ อ่า พอแล้ว
พอแล้ว
จริงๆคุณผู้ชมครับ
ไม่เคยได้คืนด้วย
โอ้นี่แม่สีตามาเองเลยนะเนี่ย
<laughs> คุณสินะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
เออโอเค โอเค
เอ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ
ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของสองแฝดสุดหล่อ
ครับ
สายฟ้าพายุนั่นเองค่ะ วันเกิดของพ่อน็อต คือต้องบอกว่าวันเกิดปีนี้เนี่ยจัดทั้งความซึ้งทั้งความฮาให้คุณพ่อไม่ยั้งแล้วมีโมเมนต์เขินๆจากแม่ชมด้วย
อืม ว้า
เป็นโมเมนต์อะไรไปติดตามพร้อมกันใน Entertain Mouse
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักที่สร้างรอยยิ้มกับแฟนคลับไปตามๆกันเลยละค่ะ เมื่อคู่แฝดสุดฮอตอย่างสายฟ้าพายุพร้อมใจกันถือพวงมาลัยมากราบเท้าคุณป๊าป๊าน็อตวิศรุตเนื่องในวันคล้ายวันเกิด แต่ระดับสายฟ้าพายุสักอย่างจะมีแต่ซีนซึ้งก็ดูจะไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหมล่ะคะงานนี้ก็เลยขอจัดสเต็ปทั้งร้องทั้งเต้นเล่นใหญ่ในเพลง Happy Birthday ให้กับคุณป๊าป๊าเป็นของขวัญมันซะเลย ฝั่งลูกชายจอมแสบขายความน่ารัก แต่ฝั่งของคุณแม่ชมกับคุณพ่อน็อตเนี่ยขอขายความหวานความรักแทนนะจ๊ะ ก็ดูจากภาพสิคะคุณผู้ชม หอมแก้มแม่ชมแบบรัวๆเลยย่อ แม้จะเว้นว่างจากงานแสดงในวงการบันเทิงแต่ว่าซุปตาร์หน้าหล่ออย่างไมค์พิรัชต์เนี่ยเขาก็ไม่หยุดทำสิ่งดีๆหรอกค่ะคุณผู้ชม หันมาทำงานด้านจิตอาสาอย่างเต็มตัวเลยนะจ๊ะ และต้องบอกว่าเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องซะด้วย และล่าสุดครั้งเนี้ยก็ใหญ่ไม่แพ้ครั้งก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าหนุ่มไมค์เขาได้บริจาค face shield และหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า รวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นนำไปมอบให้กับองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา มูลนิธิเพชรเกษม และโรงพยาบาลสนามนั่นเองแล้วค่ะทั้งหล่อทั้งใจดีแบบนี้เจต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้วว่า เชฟหล่อต้องบอกต่อเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม ซึ่งไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวแถมยังจิตใจดีอีกด้วยละค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือหนุ่มหน้าใสอย่างกลัฟคณาวุฒิที่ใช้เวลาว่างช่วงนี้ด้วยการแท็กทีมกับคุณแม่และทีมงานลงมือประกอบอาหารเอง เพื่อนำไปแบ่งปันให้กับพี่น้องคนไทยที่ประสบภัยจากโควิด สิบเก้า ตามชุมชนและแคมป์คนงานที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สามพัน กล่องตลอดทั้งเดือนนี้ ซึ่งหนุ่มกลัฟเนี่ยลงมือทำเองถือขั้นตอนจริงๆนะจ๊ะ โดยเน้นเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยแถมงานนี้หนุ่มกลัฟยังฝากบอกมาอีกด้วยว่าขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนสู้ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้กลัฟเป็นกำลังใจให้เสมอ โอ้ยหล่อจิตใจดีแบบนี้เอาปากกามาวงจองไว้ที่กลางใจเจ้ได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวอร่อยขนมจากร้านเพนนีเดอะเชฟของเชฟเพนนีกรรมการจากรายการ Top Chef Thailand ขนมหวาน ที่แม้จะได้รับผลกระทบต้องปิดหน้าร้าน แต่ก็ไม่ขอล็อกดาวน์ความอร่อยค่ะ ยังคงตั้งใจทำขนมอร่อยๆคุณภาพเลิศๆออกมาให้เราได้กินกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นของขึ้นชื่ออย่างสโคนและ sea salt บราวนี่การันตีความอร่อยแถมด้วยแพ็กเกจสุดสวยขายออนไลน์ บริการส่งเดลิเวอรี่ให้แฟนคลับได้ลองลิ้มชิมรสด้วยละค่ะ ใครที่อยากจะชิมฝีมือความอร่อยขนมเชฟเพนนีก็ตามไปสั่งกันได้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์ไปได้ที่เพนนีเดอะเชฟหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก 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 สาม หก นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมยังไม่จุใจกับข่าวบันเทิงเนี่ยตามไปแซ่บกันต่อที่เพจ Facebook ของวันบันเทิงนะคะ
อื้อหือขนมเอ่อขนมของเชฟเพนนี
โอ้โฮ ครับ
น่าทานมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแบบนี้นะ
เออ ๆ ๆ
คิดว่าแบบเอ๊ะบางวันอยู่บ้าน เราคิดเมนูไม่ออกว่าเราจะสั่งอาหารจากร้านไหนขนมจากร้านไหนเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเรามีอีกหนึ่งกิจกรรม นั่นก็คือช่องวันช่วยแม่ค้า
อะฮะ
ช่วยหมดทุกระดับคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็ก หรือว่าร้านขนาดใหญ่ที่กำลังเดือดร้อน
นี่
แน่นอนร้านค้าทุกระดับตอนนี้เดือดร้อนกันหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอยากกินอะไรสามารถเข้าไปดูได้ในเพจวันบันเทิงได้เลยในนั้นเนี่ยเราจะรวบรวมร้านค้าร้านอาหารอร่อยเนี่ยเอาไว้ให้เลือกอุดหนุน และถ้าเกิดว่าร้านไหนเดือดร้อนคุณโทรเข้ามาได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สาม เก้า หก เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดวันบันเทิงแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยโปรโมท
ครับ เออ
นะคะ ส่งเรื่องราวของคุณมา
ครับ
เรายินดีช่วยเลย
เราจะเอาไปขึ้นเพจไว้ให้เหมือนแบบว่าเป็นแบบรายชื่อว่าเอ๊ะกินอะไรดีเที่ยงนี้
ใช่
ความน่ารักที่เกิดขึ้นก็คือว่าบางคนเนี่ยสั่งมากินเองไม่พอสั่งให้ไรเดอร์ก็มีนะ
ใช
สั่งให้นู้นค่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือมันเป็นการรับและให้ไปพร้อม ๆ กัน เป็นการช่วยกันสร้างความสุขในช่วงเวลาแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
พูดถึงการสร้างความสุขแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ผู้รับได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตเชิญชวนทุกคนครับมาส่งของขวัญแทนความห่วงใยให้กับกันและกันนะครับ ให้ทุกวันเป็นวันพิเศษได้นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้มันต้องแบบเยียวยาจิตใจกันจริงๆอ่ะนะพี่เดียนะ
ค่ะ
เราสามารถเลือกซื้อของขวัญให้คุณแม่หรือให้ใครก็ตามคุณผู้ชมครับทำได้ง่ายๆครับ กับบริการพิเศษของสยาม Discovery The Exploratorium สร้างสรรค์แคมเปญพิเศษให้กับทุกคนมีความสุขได้ทุกวัน ทั้งในแบบเป็นผู้ให้และผู้รับนะครับ ชวนมา Come Play with us กับแคมเปญสยาม Discovery Everyday Gift ครับผม
มอบ
เป็นการมอบของขวัญให้คนที่เราแคร์กันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แสดงความรักความห่วงใยนะคะ ให้กับคนที่คุณรักค่ะ หรือว่าส่งต่อกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ยังเหมาะสำหรับเลือกซื้อของขวัญนะคะ ให้กับคุณแม่ด้วย ในเดือนสำคัญแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วง work from home แบบนี้แหละคุณผู้ชม การสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของการออกจากบ้านนะเนาะ มีของให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายนะคะมีแฟชั่นนี่เห็นไหมกระเป๋าอะไรต่างๆก็มีเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับอุ้ยสวยเก๋มากๆมีเครื่องสำอางด้วยนะคุณอุปกรณ์ไอทีแบบนี้ก็มีผลิตภัณฑ์รักโลกจาก
ครับ นี่ โอ้สวยอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ไอที ฮะ
Ecotopia สินค้าญี่ปุ่นจากร้าน Loft ก็มีแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้โห
คือถ้าให้พูดวันนี้น่าจะจบรายการตอนเย็น
เออ งั้นเราลองดูไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่นะ คือถ้าเกิดใครไปเคยไปเดินสยามดิสจะรู้เลยว่ามันมีอยากหลากหลายของขวัญมาก
ค่ะ
ๆ ไปเลือกซื้อกันได้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แคมเปญสยาม Discovery Everyday Gift นะครับ พร้อมให้บริการทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับ เพราะคุณสามารถส่งมอบของขวัญให้กันได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับ ลองเข้าไปดูได้ครับที่ Facebook สยาม Discovery หรือว่าวันสยาม Ultimate Chat and Shop ก็ได้เช่นเดียวกัน ลองดูนะครับ ส่งต่อความสุขให้กันในช่วงเวลาแบบนี้ทำให้จิตใจเรา happy ขึ้นแน่นอน
ใช่แล้วค่ะอ่ะ คุณผู้ชมค่ะเรามาอัปเดตนะคะ เรื่องราวของข้าวทิพย์ธิดาดินกัน
ครับผม
คือต้องบอกเลยว่าปัจจุบันสาวข้าวทิพย์เนี่ยนะคะ เขาไม่มีรายได้มานานเกือบปีแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ตัดสินใจเดินทางกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดอำนาจเจริญ
อืม
แล้วเผยค่ะบอกว่าอยู่กรุงเทพคนเดียว ค่าครองชีพแพง แล้วก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยขอกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่า ถ้ามีงานจ้างเมื่อไหร่ค่อยกลับมากรุงเทพค่ะ
จริงๆก็แบบตั้งใจอยากมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะตั้งนานแล้วนะคะก็พอดีว่าช่วงนี้ก็พักงานถ่ายละครกับงานคอนเสิร์ตก็เลยว่างพอดีอยู่ที่นี่ก็แบบได้ทำงานช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำนาทำสวนทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานอะไรเงี้ยค่ะมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะอยู่ที่บ้านเราค่ะแฟนๆหรือเพื่อนๆพี่ๆก็แบบมาเม้นตลอดว่าเอ้ยเอ่อเหมือนที่เข้าที่ลงล่าสุดก็เป็นแบบไส้เข่าเนาะ
อือหือ เออ
หนึ่งเขาแล้วก็ทรายเขาก็มีแบบเพื่อนๆมีเอ่อตุ้มตามมีแบบเอ่อพัตเตอร์หรืออะไรเงี้ยค่ะก็มาแซวว่าเอ้ยอยากกินขอเนี่ยจักปั้นทำกับข้าวที่ไม่ยากค่ะก็มีพวกต้มปลาต้มไก่พวกทำส้มตำพวกตำแตง
เออ อืม อืม
เอ่อต้มข้าวโพดคือหาได้ตามท้องไร่ท้องนาเลยค่ะก็เป็นกับข้าวพื้นฐานของคนอีสานที่แบบว่าทำง่ายๆอยู่แล้วมันก็เป็นอะไรที่เราชื่นชอบด้วยฝีมือก็แบบเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ดีอ่ะอย่างนั้นเราก็ถ่ายลงเพื่อแบบให้ทุกคนได้ดูเพื่อหายคิดถึง
อือหือ เออ เออ
โอ้ยหน้าตาสวยยิ้มแบบมีความสุขจริงๆคุณผู้ชมฮะอ่ะทำเท่าที่ทำได้เธอเนี่ยไม่ได้น้อยใจด้วยนะที่พวกผ้าไทยขายไม่ได้อะเพราะเธอเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนต้องประหยัดก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไร save ได้ก็ save ไปนะครับ แต่อยากให้ข้าวทิพย์รู้ไว้ว่าแฟนๆก็รออยู่นะ ถ้ามีผลงานเมื่อไหร่เธอกลับมาแน่ แฟนๆได้ดูชมกันแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ คือพี่ข้าวทิพย์เนี่ยเสียงดีมากๆคุณผู้ชมทำให้เราคิดถึงเลยว่าโอ๊ยนักร้อง